ธัญญ่า หนิง เป้ย เม้าท์แซ่บเผยเรื่องจับกิ๊กสามี ชาวเน็ตจับตามองมาโดยตลอดสำหรับธัญญ่า ธัญญาเรศ กับเป๊ก สัณชัย หลังจากมีประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ จนกระทั่งเรื่องราวก็จบไปได้สวยงาม ล่าสุดเธอได้เปิดใจพูดคุยเรื่องสามีกับนักแสดงสาวพิธีกรทั้งสองคน เป้ย ปานวาดกับหนิง ปณิตา ซึ่งแต่ละคนก็ผ่านเรื่องฉาวขาเตียงสั่นมาแล้วทั้งนั้น แต่สุดท้ายพวกเขาก็กลับมายืนเชิดเชิดสวยๆยืนหนึ่งทุกคน โดยทั้งสามคนก็ได้อยู่หมู่บ้านเดียวกันอีกด้วย ธัญญ่าเผยว่ามีเซนส์ของผู้หญิงในการรับรู้มากพอสมควร ถ้าสงสัยผู้หญิงคนไหนจะใช่ทุกครั้ง โดยทุกครั้งที่ถามสามีจะได้รับการปฏิเสธตลอด แต่พอไปเจอผู้หญิงคนที่สงสัยจะมีปฏิกิริยาแปลกๆ ซึ่งเราสามารถรับรู้ได้ เหตุการณ์ที่ทนไม่ไหวที่สุดในชีวิตคือ ครั้งแรกที่สามีมีผู้หญิงคนอื่น ตอนแรกว่าจะคุยกันดีๆ แต่พอเห็นหน้าเป๊กเท่านั้นกลับทนไม่ไหวจึงกระโดดถีบ จากนั้นสามีก็ง้อด้วยตัวเลขในบัญชีแปดหลักตลอด หนิงเผยว่าทุกครั้งที่สามีมีกิ๊กจะมีพรายกระซิบให้รับรู้ถึงความไม่ชอบมาพากล ซึ่งบางครั้งมาในรูปแบบในความฝันนั่งสมาธิและกระซิบข้างหู โดยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง หนิงเดินผ่านโทรศัพท์ของสามีกลับมีเสียงกระซิบให้หยิบโทรศัพท์ พอหยิบขึ้นมาดูเท่านั้นก็เจอแชทไลน์ ทั้งๆที่ปกติแล้วเวลาโทรศัพท์มาเราจะไม่สนใจอะไรเลย นั่งทำงานไป แต่พอมีเสียงกระซิบก็เจอทุกครั้ง เชื่อว่าเป็นกุมารทองที่เลี้ยงไว้ สุดท้ายเป้ยเผยว่ามีแฟนคลับและผู้หวังดีส่งข้อมูลสถานที่รวมถึงหลักฐานรูปถ่ายและคลิปวิดีโอของสามีมาให้ตลอด จากนั้นเธอใช้เซนส์ของผู้หญิงคอยสังเกตการณ์ รวมถึงจับพิรุธของสามี ยอมรับข่าวขาเตียงหักที่ผ่านมาทำให้เธอเจ็บมาก แต่ในทางกลับกันทำให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น